สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Chookaearth อีกแล้วนะคะ ขออภัยนะคะที่หายไปแบบเกือบเดือนอะเพราะว่าไม่สบายนะคะ เสียงก็ยังไม่หายคือแบบเป็นครั้งที่ไม่สบายแล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ไปซื้อยากิน <laughs> เหมือนแบบกินแค่พาราแล้วก็นอนพักอะปกติอะเราจะมีร้านขายยาประจำใช่ปะถ้าสมมติว่ามีน้ำมูก มีเสมหะไอ หรือว่าแบบปวดหัวตัวร้อนอะไรเงี้ย ก็จะไปปรึกษาเภสัชเนาะ แล้วเภสัชเขาจัดยาให้ แล้วก็แบบไม่เกินอาทิตย์ก็หายนะคะ ครั้งนี้ไม่รู้ทำไมนะคะ คือแล้วรู้สึกว่าแบบเวลามันผ่านไปช้ามากๆนะคะ วันนี้ก็เกือบหายและก็เลย มีโอกาสนะคะ มาทำคลิปมาค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาปลูกไปเล่าไปนะคะ คือช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาฮิตธรณีสารกัน เหมือนว่ากระแสมันมาแบบเยอะสม่ำเสมอเนาะ เพราะฉะนั้นอะไปเจอธรณีสารที่ไหนก็ต้องเก็บมานะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาแยกธรณีสารกันค่ะ แล้วก็จะมาเล่าเรื่องนะคะที่เพิ่งไปเจอมาด้วย รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งดีๆมากๆที่แบบอยากจะแชร์ให้ทุกคนทราบนะคะ ธรณีสารนะคะ เป็นต้นที่เป็นไม้มงคลเนาะ เราเคยทำคลิปเต็มไปแล้วนะคะ ลองกลับไปดูได้จริงๆเขาเป็นต้นที่ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายเพาะพันธุ์ง่ายมากๆนะคะ เราเวลาที่แบบต้นใหญ่เรามันสูงเราก็เอาจับไปปักปักปักได้นะคะ แต่ว่าบางทีอะถ้าต้นพันธุ์มันน้อยเนาะหรือเราไม่มีเวลาเนี่ยก็ต้องไปหาซื้อมานะคะ ต้นที่ได้อะมันก็จะเป็นแบบ สามสี่ ต้นในกระถางเดียวกันแบบเนี้ย ถ้าหากว่าเรายังทิ้งไว้แบบนี้เราขายแบบเนี้ยค่ะ ต้นมันจะไม่โตเห็นปะต้นมันจะเล็กรีบแกลนนะคะ เราก็ต้องแยกเขาเพื่อให้เขาได้สารอาหารเต็มที่ค่ะ สูตรดินที่เราใช้นะคะ เราใช้เหมือนเดิมเลยเนาะ ในนี้ค่ะก็จะมีกับมะพร้าวสับนะคะ แกบหมักใบกำปูหมักดินถุง แล้วก็คลุกรวมกันไว้นะคะ อันนี้ตักแดดตักฝนมาหลายเดือน ก็คล้ายๆกันหมักเป็นตัวแล้วนะคะ ได้มาทั้งหมดหกต้น เรื่องที่จะมาเล่าอ่ะจะเป็นเรื่องที่ เรารู้สึกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมาก เมื่อวันพุธที่ผ่านมาค่ะ ไปบ้านแม่มา คือพอเวลาไปบ้านแม่เนี่ยก็จะไม่ค่อยขึ้นไปด้านบนนะ ไม่ค่อยขึ้นไปชั้นสอง เมื่อวันพุธได้มีโอกาสขึ้นไปชั้นสองนะคะ แล้วก็ไปเจอกองเอกสารกองหนึ่ง ตอนแรกคิดว่าของหลาน แม่ก็บอกว่าของเธอนั่นแหละ เราก็เอาหรอ แล้วก็ไปรื้อนะคะ เราไปรื้อก็ไปเจอว่า มันเป็นแบบใบงานตอนมัธยม แล้วก็ใบเกรดตั้งแต่ปสามเนาะ ตอนนี้ก็ยังนึกไปแล้วนึกไม่ออกว่าไอตอนอนุบาลกับปหนึ่งปสองมันหายไปไหน อาจจะเป็นช่วงที่ย้ายบ้านเนาะ แล้วมันก็จะเหลือแค่นั้นนะคะ ปสอง ปสาม อะไรเงี้ย แต่ว่าเกียรติบัตรเก่าสุดที่เจอคือปสองนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเราตอนเนี้ยกับเราตอนเด็กอะคนละคนกันเนาะ มันจะมีคนที่แบบตอนเด็กกับตอนโตเป็นคนคนเดียวกันอะคือแบบไม่ค่อยเปลี่ยนไปเท่าไหร่อ๋อแล้วก็บางคนอะเขาจะจำทุกช่วงของชีวิตได้นะคะ แต่เราจะเป็นคนที่จำอะไรไม่ได้ <laughs> แบบน้อยนิดมาก แบบจำได้แบบไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตอะหมายถึงว่าถ้าเรารีมายกลับไปอะมันนึกไม่ออกอะค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติว่ามันมีหนังสือมีเอกสารมีรูปถ่ายหรือมีใครมาให้ให้ฟังอะเออมันมันจะจำได้แบบเยอะกว่านั้นนะคะ ไม่รู้ทำไมเนาะ คือสามีอธิบายว่าเราเป็นคนที่ทำหลายอย่างเนาะ มันก็เลย โฟกัสไม่ค่อยได้เอออันเนี้ยจริงทีนี้อ่ะกลับมาที่วันนั้นนะเราก็โอ้โหดีใจมากนะคะเราก็แบบต้องขอบคุณแม่มากๆที่ที่แบบยังไม่ทิ้งเพราะว่าเราบอกแม่ว่าเออมีอะไรก็ทิ้งทิ้งไปเลยเพราะว่าน่าจะไม่ได้ใช้อะไรแล้วเงี้ยนะคะแต่แม่ก็ไม่ทิ้งแม่บอกว่าเห็นว่าเออรักหนังสืออย่างเงี้ยก็เลยไม่ทิ้งคือแล้วเราก็กลับมาที่ที่บ้านนี้นะคะ ทีเนี้ยคืนนั้นอะเราก็แบบดูทีละใบทีละใบทีละใบอะอย่างที่บอกว่ามันมีมีอะไรที่แบบมาคอยเตือนใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในในช่วงนั้นอะแล้วมันเหมือนกับว่าเราได้เจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอะที่แบบอยู่ในกองเอกสารนั้นอะเออเพราะว่าเราจำเขาไม่ได้เว้ยเราก็แบบร้องไห้แบบหนักมากหนักมากๆอะมันคืออารมณ์ที่แบบคิดถึงมันคืออารมณ์ที่แบบเออเก่งเนาะตั้งใจเรียนเนาะอะไรเงี้ยเพราะว่าความตั้งใจเรียนของเราอะเหมือนมันหยุดไว้ที่ม หกอะพอเราสอบเข้ามหาลัยที่เราตั้งใจได้แล้วเราก็รู้สึกว่าโอเคหลังจากนี้พอแล้วชีวิตมันน่าจะดีแล้วแบบเก่งจังเลยมหาลัยไหนก็สอบเข้าได้อะไรเงี้ยมันคือความแบบไม่รู้ไงเออแบบสุดท้ายมันก็ไม่มีใครผิดใช่ปะล่ะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเออถ้ามันไม่ตั้งใจเรียนอะชื่อมหาลัยอย่างเดียวมันก็ไม่ช่วยอยู่นะอะไรเงี้ยเออมารู้ตอนเรียนจบแล้วจ้าตอนแบบจะเข้าปอโทแล้วมันเกรดมันไม่ถึงจะเข้าปอโทแล้วมันไม่ได้ทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมารู้ตอนนั้นนะคะซึ่งมันก็ถามว่าเราดำเนินชีวิตไปในแนวอื่นได้ไหมก็ได้แต่ว่าเราเป็นเด็กที่ ตั้งใจเรียนมากแล้วก็คือไอตอนที่ตั้งใจเรียนอะไม่ได้รู้หรอกว่าจะตั้งใจเรียนไปเพื่ออะไร รู้แค่ว่าถ้าเราตั้งใจเรียนอะเราจะไม่โดนแม่ดุเราจะไม่โดนครูดุ ถ้าเราตั้งใจเรียนอะมันจะง่ายไงมันจะไม่ต้องมาแก้ไขอะเข้าใจปะสมมติว่าถ้าเราไม่ตั้งใจเรียนเราก็สอบตกใช่ไหมเราก็ต้องมาแก้ขี้เกียจไงเกียจมาแก้เออถ้าเราไม่ตั้งใจเรียนถ้าเราไม่ตั้งใจเขียนครูก็จะให้เขียนใหม่อะไรอย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้นผลงานต่างๆที่เจอในวันนั้นนะมันก็จะเป็นงานที่แบบโหตั้งใจมากเลยอะเขาเป็นเด็กที่ตั้งใจมากเขาเป็นเด็กที่หน้าตาน่ารักอะไม่รู้สิพอมองพอมองจากวันนี้กลับไปอะรู้สึกว่าเออทำไมเราถึงแบบเนี่ยจะร้องไห้อีกแล้ว ทำไมเราถึงแบบทำความฝันของเด็กคนนั้นอะให้มันแบบหายไปอะเออเนี่ยพอพอนึกถึงอะมันก็จะแบบเสียใจปนกับดีใจที่ได้เจอเนาะเออเข้าใจใช่ไหมเราไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหมอะคือเราไปเวิร์กช็อปการพัฒนาตัวเองมาเยอะมากนะทั้งการแบบไปเจอเพื่อนใหม่เนาะทั้งการแบบเออไปลงคอร์สต่างๆอะไรเงี้ย ไม่ touch เท่าวันนั้นเลยอะ ไม่ touch เท่าวันที่เราไปเจอแบบ ตัวเราเองในอดีตก็เลยรู้สึกอยากจะใช้ชีวิตต่อจากเด็กคนนั้นอะมันเป็นความแบบ อยากขอบคุณอยากขอโทษอยากทุกอย่างเนาะทุกวันนี้ก็ยังรู้สึกว่าถ้าได้มีโอกาสกลับไปเรียนอะจะ แก้ไข สิ่งที่ไม่ตั้งใจในตอนมหาลัยเนาะ เพื่อทำให้ความฝันของเด็กคนนั้นเป็นจริง จริงๆความฝันของเด็กคนนั้นไม่ยิ่งใหญ่เลยนะ เราอะฝันว่าอยากจะเป็นครูแค่นั้นเอง เพราะว่ารอบๆข้างเรามันไม่ได้มีใครที่ที่ทำให้เห็นเป็นตัวอย่างได้มากมายขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะการจะเป็นครูได้ก็คือจะต้องแบบใช้ชีวิตอย่างเรียบร้อยเนาะ แล้วก็ตั้งใจเรียน จริงๆความฝันมันอาจจะไม่ใช่จุดมุ่งหมายปลายทางอะ มันอาจจะเป็นในแต่ละวันที่ ที่ใช้ชีวิตแล้วมันมีความสุข มันเป็นแต่ละวันที่ใช้ชีวิตแล้วไม่ต้องแก้ไขอะ เข้าใจปะ มันอาจจะผิดพลาดบ้าง ไม่ใช่ว่าเด็กคนนั้นไม่เคยทำอะไรผิดพลาดนะ แต่ว่าน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ จริงๆพอเรากลับไปดูอะ เราก็วาดรูปสวยนะทุกคน ไม่รู้ทำไมตอนนั้นรู้สึกว่าวาดรูปไม่สวยแย่ไม่ได้เลือกนะคะ ตอนนี้มองย้อนกลับไปคือเรารู้สึกภูมิใจมาก และเราว่าแม่กับพ่อก็จะภูมิใจมากเหมือนกัน คิดว่าเว้นมาสองวันแล้วมันจะไม่ลองนะทุกคน มันแบบ พอมาพูดถึงมันก็จะอดไม่ได้เนาะ มันเป็นจุดเปลี่ยนที่ ที่ดีในชีวิตมากๆนะคะ ในวันนั้น ถ้าแม่ไม่เก็บไว้ให้ ถ้าเราไม่ได้ไปที่บ้านแม่เราไม่ได้ขึ้นไปชั้นสอง เราก็ไม่เจออะไรพวกนี้ใช่ไหม แล้วเราก็จะไม่มีปณิธานกับชีวิตตัวเองในวันนี้ด้วย เรารู้สึกว่าทุกวันนี้เราใช้ชีวิตแบบไปวันๆมากๆ แบบผ่านๆไปอะไรอย่างเงี้ย บาง บางจุดของชีวิตก็ไม่ได้ตั้งใจเท่าไหร่ มันก็เลยทำให้เราต้องกลับไปแก้หลายๆอย่าง แต่ถ้าถามว่าสายไปไหม ไม่มีอะไรสาย จะอายุเท่าไหร่ก็ไม่มีทางสายนะคะ ขอให้แบบคิดได้ก็พอ การปลูกต้นไม้ที่ดีที่สุดอะ คือ ยี่สิบ ปีที่แล้วใช่ปะ แต่เวลาต่อมาก็คือตอนนี้ คำนี้ยังใช้ได้เสมอเลยนะคะ เราก็คือแบบเก็บไว้ในใจเสมอเวลาที่รู้สึกว่าทำอะไรแล้วมันแบบสายไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ อย่างน้อยอะต่อให้เราทำอะไรแล้วมันไม่สำเร็จอะเราก็ยังได้ทำมันไปแล้วนะคะ ก็เป็นเรื่องสั้นๆ แต่ว่ามันทัชใจที่สุดเลยนะคะ ใครมีประสบการณ์คล้ายๆกันก็ลองคอมเมนต์ได้นะ เผื่อเราจะแบบ มีอะไรที่เรายังนึกไม่ออกเกี่ยวกับสิ่งที่เราเจอเนาะ ก็รอดูแล้วกันว่าจุดเปลี่ยนที่ เจอในวันนั้นเนาะมันจะนำพาชีวิตเราไปด้านไหนนะคะ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆ เออ แยกธรณีสารใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ระหว่างพูดไปร้องไห้ไป <laughs> จริงๆช่วงตัดๆก็คือไปร้องไห้มา <laughs> ก็เวลาแยกธรณีเนี่ย เราก็แค่ดึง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 เขาออกนะคะ อย่างที่เราทำให้ดู แล้วก็ใส่ดินเข้าไปเลยแค่นั้นไม่มีอะไรยากนะคะ เราก็สามารถออกแดดได้เลยนะทุกคน เวลากลางวันแล้วใบเขาหุบอ่ะ ก็คือ น้ำมันน้อยเนาะ แล้วแดดมันแรงมาก เราก็รดน้ำให้เขาได้นะคะ ส่วนกลางคืนเขานอนอยู่แล้ว มันเป็นช่วงที่ธรณีสารจะหลับ โอเคนะคะ ก็ได้ธรณีสารมาแบบเยอะมาก เดี๋ยวขอนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก สิบหก ต้นนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม อี พี นี้นะคะ มันเป็นประสบการณ์ดีๆที่เราอยากมาแชร์มากๆ ก็เราไม่โทษตัวเองไม่โทษใครเนาะ ที่บางช่วงเนี่ยเราใช้ชีวิตไปแบบ ไม่ได้ตั้งใจทำให้หลายๆครั้งมันต้องกลับไปแก้ไขนะคะ แต่ว่าวันนี้เป็นจุดที่ดีนะคะ ที่เราจะพยายามตั้งใจทำทุก part ของชีวิตให้มันผ่านฉลุยไปได้แบบไม่ต้อง ไปแก้ไขนะคะ เหมือนใช้ชีวิตต่อจากเด็กคนนั้นอะเออ ให้มัน complete ที่สุดนะคะอ่ะก็สำหรับใครที่อยากได้ธรณีสารนะคะ เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะคะ Chookaearth ไปก่อน สวัสดีค่ะ